ดีค่ะวันนี้เราจะมาดูบาร์บี้นะคะ ก็จะมีตัวเลือกแรกค่ะตัวแรกคือตัวนี้นะคะ นี่ ตัวที่สองคือตัวนี้นะคะเดี๋ยวค่อยบอกตัวที่สองคือตัวนี้
บอกชื่อด้วยดิ
ตัวที่สามคือตัวนี้ค่ะ ตัวที่สี่คือตัวนี้นะคะ ก็จะมาบอกชื่อนะคะ ชื่อนี้ชื่อว่าอเล็กซ่าค่ะ ตัวนี้ชื่อมีนานุชนะคะ ตัวนี้ชื่อมัสยา ชื่อ iPhone นะคะ นี่ชุดของพวกมัน ก็ ชุดนั้นนะคะนี่มันใส่ชุดถุง เนี่ย
ยังไม่เห็นเลย
ชุด นะคะ และชุดที่สองก็จะเป็นตัวนี้ นะคะ สามก็จะเป็นชุดตัวนี้ ชุดที่สี่นะคะก็จะเป็นตัวนี้ค่ะ ที่จริงตัวนี้มันมีกางเกงด้วยนะแต่นี่ เนี่ย กางเกงด้วย นะคะ นี่เป็นมงกุฎหรือดอกไม้อะไรนะคะเนี่ย ก็จะให้ดูทั้งหมด สี่ตัวนะคะ แป๊บนึงนะคะ
รีบเริ่มเล่น
ไม่เล่นรีวิวเฉยๆไม่เล่น ค่อยไปเล่นบาร์บี้ตัวจริงนะคะนี่
ค่ะแล้วก็รอติดตามคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้เราไปก่อนค่ะ
บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ
บายค่ะ